วันนี้กินลมชมเมืองกับนายหัว พาคุณมาเที่ยวที่ Mandoon Estate อยู่ในย่านสวอนวาเล่ แหล่งผลิตไวน์ใกล้ๆ Perth ครับ Mandoon Estate ตั้งอยู่กลางไร่องุ่นขนาดใหญ่ เขาให้บริการแบบครบวงจรครับ มีทั้งห้องพัก ร้านอาหาร โรงเบียร์ และโรงบ่มไวน์ ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ใน location เดียวกันครับ เมื่อเรามาเที่ยวไร่ไวน์ เรื่องการชิมไวน์เนี่ยขาดไม่ได้แน่ๆครับ คุณสามารถ enjoy ไปกับการชิมไวน์หลากประเภทได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ เหรียญเท่านั้นครับ และหากคุณอยากจะลองอย่างอื่น เขาก็มีให้คุณเลือกหลากหลายครับ ตั้งแต่การชิมไวน์พร้อมอาหารที่เข้ากัน การลองปรุงไวน์เอง หรือแม้แต่การล่องเรือชิมไวน์ ชมวิวสวยๆของแม่น้ำสวอนครับ การชิมไวน์เนี่ยเขามักเริ่มชิมจากไวน์ขาว แล้วไปจบกันที่ไวน์แดงครับ แก้วแรกผมเริ่มด้วย Sauvignon Blanc ครับ ตัวนี้เป็น dry wine ที่รสชาติเบาๆ ดื่มสบายๆ ต่อกันด้วยโรเซ่ครับ เป็นไวน์ที่มีรสหวานเล็กน้อย ดื่มง่าย สาวๆ เขามักจะชอบดื่มโรเซ่กันครับ ถัดมาเป็นไวน์แดงที่ผสมมาจากองุ่นสามพันธุ์ด้วยกันครับ คือเกเนช ชีราส มาทาโร่ รสชาตินุ่มลิ้น มีกลิ่นหอม แก้วสุดท้ายเป็นชีราสครับ เป็นไวน์รสเข้มข้นตามสไตล์ของเขาเลย รสเยี่ยมมาก เป็นการจบคอร์สการชิมไวน์ที่สมบูรณ์แบบมากๆครับ วันนี้เรายังได้เพื่อนใหม่ที่ Enjoy Wine เหมือนกันครับ คือคุณเอมเบอร์และคุณนาธานครับ ที่นี่มีห้องอาหารให้บริการลูกค้าถึง สาม แบบ สาม สไตล์ด้วยกัน Wild Swan เป็นร้านอาหารแนวรีสอร์ทที่เรียกว่า Fine Dining ส่วน Homestead Brewery เน้นอาหารและเครื่องดื่มแนวบาร์ชิลๆ และ The Lawn เป็นร้านอาหารแนว Outdoor บริการอาหารง่ายๆ สไตล์ปิกนิกครับ เขาเปิดให้บริการเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ชิมไวน์เสร็จ ผมจะพาเพื่อนๆไปต่อกันที่ห้องอาหารนะครับ ชักจะหิวแล้ว วันนี้เราจองโต๊ะเอาไว้ที่ Wild Swan ครับ Wild Swan เป็นร้านอาหารกว้างขวาง หรูหรา การบริการเป็นเลิศ และพนักงานของร้าน friendly มากๆ เราสั่งคาเบอร์เนต์โซวิยองมาดื่มกับมื้อเที่ยงครับ ส่วนอาหารที่สั่งวันนี้ก็ตามที่เห็นนี่แหละครับ Mandoon Estate เป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนครับ ไม่ว่าคุณอยากจะรับประทานอาหารอร่อยๆ ในบรรยากาศดีๆ อยากจะจัดปาร์ตี้แบบสนุกสนาน หรืออยากจะชิมเบียร์และไวน์รสเลิศ หรือแม้แต่อยากจะหลบไปพักผ่อน นอนรีสอร์ทแบบไม่ต้องเดินทางไกล Mandoon Estate สามารถตอบครบทุกโจทย์ครับ หากใครสนใจก็ลองเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันนะครับ วันนี้กินลมชมเมืองกับนายหัว ลากันไปก่อนนะครับ